โอเคหันมามอบให้นาคครับผม โอเคครับ
ขอเรียนเชิญคุณ
เรียบร้อยครับ เข้าที่ได้ครับ
ลั่นฟ้าไพรทอง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่55
นาคเดินขึ้นหน้าอีกครับ โอเคครับ โอเคมอบช้าๆครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ขอเรียนเชิญคุณอนันต์
โอเคครับนาค
ชูสุวรรณ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับ56
รอสักครู่นะโอเค ถอยหลังหนึ่งก้าวเราหันมามอบให้นาคเลยครับ สวยครับ ดีมากครับ
ขอเรียนเชิญคุณระเบียบศรีรัตนะ
นาคเดินขึ้นหน้าอีกครับ เดินขึ้นหน้าโอเคพอครับ
มอบผ้าไตรแก่นาคลำดับที่
โอเคอุ้มพระไตรลงมาเลยครับ
57
หันมามอบให้นาคช้าๆครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ขอเรียนเชิญคุณศิวรัตนยา
อุ้มพระไตรลงมาครับ
นิธิวสยานนท์
ถอยหลังหนึ่งก้าว
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 58
โอเคแล้วหันมอบให้นาคช้าๆครับ โอเคครับ นาคลงมา ช้าๆครับโอเค
ขอเรียนเชิญคุณศรีวิไล
โอเค
ขำเกิด
ช้าๆนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่59ขอเรียนเชิญคุณเจิมโอเกต
พี่ถอยหลังนิดนึงครับสักครู่โอเคนาคเดินขึ้นหน้าครับ
มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 60
โอเคครับยื่นครับโอเคครับ เดินขึ้นไปเลยครับนาค
ขอเรียนเชิญคุณ
เดินขึ้นอีกครับ
วันปารณี
อีก โอเคครับ
เศรษฐปฐมพร มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 61
โอเค ช้าๆครับโอเคเรียบร้อยครับ นาคเดินขึ้นจุดครับ
ขอเรียนเชิญคุณ
เดินขึ้นอีกครับอีกครับ
ศิวกรเนียมน้อย
โอเคพอครับ
มอบผ้า
ช้าๆนะครับหนึ่งสองสาม
ไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 62
เรียบร้อยครับ นาคเดินเข้าไปครับพนมมือไว้นะ นาคเดินขึ้นอีกครับเดินขึ้นหน้าอีกโอเคครับพอ
ขอเรียนเชิญคุณปัทมา เพชรใจสัตย์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่63
เรียบร้อยครับ
ขอเรียนเชิญคุณสำราญ
นั่ง
สันติเสวี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 64
ครับอุ้มผ้าไตรลงมาเลยครับ หน้าก้มนิดนึงครับโอเคครับสูงไป หน้าเคเลยครับ
ขอเรียนเชิญคุณประสิทธิ์ คุณลูกคิด
โอเคครับสวยครับ
บรรณสิน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่
อุ้มผ้าไตรลงมาเลยครับ
65
ถอยหลังแล้วหันมอบให้หน้าครับ โอเคครับ สวยครับ เชิญครับ
ขอเรียนเชิญคุณศรีนวล ภูลสวัสดิ์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 66ขอเรียนเชิญคุณวินัยหมื่นวิชา มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 67ขออาราธนาพระสุรัตน์กิติธรรมโม มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 68ขอเรียนเชิญคุณพลอยสมิงติง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 69ขอเรียนเชิญนางสาวภัทราพรพรหมหมื่น มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 70ขอเรียนเชิญคุณวาสนาพรหมภักดี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 71ขอเรียนเชิญคุณเนื้อพิษอิ่มใจ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 72ขอเรียนเชิญคุณสง่าจันประดิษฐ์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 73ขอเรียนเชิญคุณมณีประสาท มอบผ้าไตรพระราชทาน แก่นาคลำดับที่ 74ขอเรียนเชิญ คุณทัพทิมกาหลง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 75 ขอเรียนเชิญคุณสุวรรณกล่ำน้อย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 76 ขอเรียนเชิญคุณลุตแก่นดงเย็น มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 77 ขอเรียนเชิญคุณสสินิพาคุณารักษ์ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 78 ขอเรียนเชิญคุณเพชรรัตน์บุญปาน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 79 ขอเรียนเชิญคุณชฎาพรวันพุง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 80 ขอเรียนเชิญคุณวิลา ทับทิมโต มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 81 ขอเรียนเชิญพันอากาศเอกวีระ พันทัพ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 82 ขอเรียนเชิญคุณนิวรณ์น้อยพุ่ม มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 83 ขอเรียนเชิญนางสาวกัญญาพักสมิน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 84 ขอเรียนเชิญคุณสวิกรเนียมน้อย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 85 ขอเรียนเชิญ คุณสำเริงเกตมณี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 86 ขอเรียนเชิญคุณวันเพ็ญโพรัศมี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 87 เรียนเชิญคุณ พัชศินีพุทธศิลป์สกุล มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 88 ขอเรียนเชิญคุณศิลปชัยอาจภักดี มอบผ้าไตร พระราชทานแก่นาคลำดับที่ 89ขอเรียนเชิญนางสาวมุทิตาหิรัน มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 90ขอเรียนเชิญคุณปัญญาศิลาชัย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 91ขอเรียนเชิญคุณสังวาน ศรีธาดา มอบผ้าไตรพระราชทาน แก่นาคลำดับที่ 92ขอเรียนเชิญคุณจำรูน เขียวโอนิรุต มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 93ขอเรียนเชิญคุณอำนาจพิลึก มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 94ขอเรียนเชิญคุณมาลีบุญยิ่ง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 95ขอเรียนเชิญคุณจุรินทร์สร้อยศรี มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาคลำดับที่ 96ขอเรียนเชิญคุณมะลิ พวงว่า มอบผ้าไตร แก่นาคลำดับที่ 97 ขอเรียนเชิญ คุณบุญช่วย ศรีนาถ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ลำดับที่ 98 ขอเรียนเชิญคุณบัวเรือน คงพึ่งมอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณพรสุวรรณไพรัตน์ มอบผ้าไตรพระราชทาน ขอเรียนเชิญคุณสมบูรณ์เทียนถาวร มอบผ้าไตรพระราชทาน แก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสายใจพิลึก มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสมบัติขำเกิด มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณกิมกี่จูสุวรรณ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณแสงดาวโพทอง มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณบัวใสพรหมหมื่น มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสุพินเงินกินตะ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณตุ๊กตา แซ่เอียน แซ่เอียบ มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณสายใจ จิระ โคไทย มอบผ้าไตรพระราชทานแก่นาค ขอเรียนเชิญ คุณสรนันท์ออน เลิศธนศาสตร์ มอบผ้าไตรแก่นาค ขอเรียนเชิญคุณเพ็ญศรีสุขศรี มอบผ้าไตรแก่นาค และท่านสุดท้าย112 ดร.ธนพลพุทธรักษา มอบผ้าไตรแก่นาค ตามลำดับ
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นไม่ กลัว มันไม่เห็นเดิน นั่งอยู่ไหนอย่างแต่ไม่เห็นนะ ถ้าเดินต้องเห็นเดิน เดิน กลัวไม่มีหรอ จอดไม่เคยใส่เลย
ฮะ
มีไปเดินไปใส่รองเท้า
ตรงไหนเปล่าเขาจับไว้ตรงไหน
ไม่รู้เขาอยู่ตรงนี้ก็จอดที่โค้งข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดู น้ำเคยไปป่ะ
เวียได้ถ่ายรูปนิ่งมั้งมั้ย
ไม่ค่อยได้ถ่ายนะพี่คนไม่ค่อย
อ๋อ ได้ถ่ายน้องอาจารย์สุภาพ น้องอาจารย์สุภาพถ่าย
บรรยากาศที่ วัด เหลืออีก4ท่านนะเดี๋ยวเหลืออีก4หน้าเพราะฉะนั้นนะเหลือ3หน้าครับผมเดี๋ยวเข้าพิธีแล้วครับ มา ยืนนี่เนี่ย มันไม่ได้จอด
ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีขันชัยพันธิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรประธานในพิธี ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ ขอเรียนเชิญครับผม และขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติผู้มีรายนามดังนี้ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระสงฆ์สมณศักดิ์12 รูปบนอาสน์สงฆ์ 1ว่าที่ร้อย ขันชัยพันธิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร 2พลตรีพศินแสงคำเลขาธิการกรมน.ภาค 3 3พลตรีวัชรพงษ์แก้วแจ้ง ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 36 4พลตำรวจตรีธเดชกล่อมเกลี้ยงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร 5พลโทฉลวยแย้มโพชัยรองประธานมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน 6คุณ พันกรลวี ปานแก้ว ผู้แทนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว 7ผอ.สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตร 8วัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร 9นายอำเภอโพทะเล 10คุณทุกตาแซ่เอียะ 11คุณอัครนันท์สืบสกุลอนันต์ 12คุณชวันรัตน์สืบสกุลอนันต์ทั้ง12ท่าน ขอทุกท่านยืนชิดอาสน์เลยนะครับ เดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะครับพร้อมกันจะได้นั่งลงแล้วประเคน เดี๋ยวรอนิดหนึ่งนะครับจะได้นั่งพร้อมๆกัน ขอผู้แทนเลยครับ พร้อมแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ประเคนพร้อมๆกันครับขอเรียนเชิญครับ หลังจากประเคนแล้วขอเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมเพื่อจะได้เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์ ในช่วงที่ประธานสงฆ์นะครับถวายอดิเรกให้ทุกท่านลดมือลงนะครับ เริ่มตั้งแต่อาทิเลกะวสสตางชีวตุนะครับเป็นการถวายพระพรพระราชาเราลดมือลง จนกระทั่งท่าน กล่าวถึงขอถวายพระพรจบลงแล้วยกมือขึ้นรับพรต่อนะครับ ลำดับต่อจากนี้พระสงฆ์จะอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีนะครับ ต่อทุกท่านเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรสืบต่อไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลา เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเต กายุโกภวสาปิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต วันตรายโย สุขี เต กายุโกภวสาปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต วันตรายโย สุขี เต กายุโกภวะอวิวัฒนาเส เรสเนจังวุ ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขั ง อา โส อัตตลาโส สุขิโต วิรุณโน พุทธศาสเนอโลโคสุขิโต โห หิสาสะ เต หิยาติปิโส อัตตลาโส สุขิโต วิรุณโน พุทธศาสเนอโลโคสุขิโต โหหิสาสะเป หิยาติปิโส อัตตลาโส สุขิโต วิรุณโน พุทธศาสเนอโลโคสุขิโต โห หิสาสะเป หิยาติปิ อติเรกวัสสตังเทวโต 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 ทีฆายุโกโหโตอโรโคโหโต ทีฆายุโกโหโตอโรโคโหโต สุขิโตโหโต ปรเมศมหาราชา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโย จัง อาราชวรสาภวตุสัพพทาขอถวายพระพร ภวตุ สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทว ตาสัพพสังฆา นุ เวนัสทธาโสติ ภาวัน ตุเม
สาธุสาธุนะ
ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีขันชัยพันธิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรประธานในพิธีกราบพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเรียนเชิญทุกท่านลุกยืนขึ้นครับ